ครับสบายดีพี่น้องป้องปายสุขุมสุขคนครับ วันนี้มา จอบบังเขานะครับ หลังจาก ฤดูหนาวเขามาได้ หลายมือแล้วนะครับเบิ่งสภาพเขาครับ ลมหมดนะครับ วันนี้ก็ลมแห้งนะครับ เบิ่งลมนะครับเสียงลมแห้งดีนะครับ เขางามๆนะครับ นอนถาแล้วนะครับ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ เขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ เริ่มจะ นี่ครับเริ่มเหลืองแล้วนะครับ เริ่มออกเหลืองๆแล้วนะครับ ใกล้แล้วครับอีกบ่กี่มื้อครับ ก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ แต่ว่าพี่น้อง หลายพื้นที่นะครับ ก็เกี่ยวไปแล้วนะครับ ข้าวดอนะครับข้าวดอข้าวหยังเกี่ยวก่อนแล้วนะครับ แต่ว่าข้าวใหญ่กระทานะครับ ประมาณกลางๆเดือนนะครับน่าจะ ลงมือไปหลายหม่องอยู่นะครับ วันนี้ ว่างๆนะครับก็เลยออกมา เลาะเบิ่งข้าวนะครับ ลมแห้งๆนะครับลม แต่ข้าวงามๆลมหมดนะครับ แต่ก็บ่แม่นแต่อยู่นี่เนาะครับหลายหม่องนะครับ พี่น้องหลายหม่องก็ลมคือกันนะครับ สภาพข้าว แถวนี้บ่ปานใดนะครับ บ่สูงปานใดนะครับ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ลมตัวมันให้ สภาพข้าวนอนท่าแล้วนะครับ ให้มันจ้างคนเกี่ยวนี่ มื้อหนึ่งบ่แล้วนะครับ ข้าวล้ม แต่ว่าค่าแรงก็แพงครับแพงแฮง แล้วแต่สถานการณ์นะครับเบิ่งฮอดมื้อพู้นล่ะครับ คันบ่เอารถ ก็เอาคนครับคันบ่เอาคนก็เอารถสองอย่างครับ ข้าวงามนะครับ ลม สูงหลายก็บ่ดีนะครับ บ่งามมันบ่ได้ข้าว เดี๋ยวปลาค่อน้อยปล่อยแล้วนะครับ นี่ครับ ปลาลีนะครับ ได้บ่หลายก็เลยเอาขึ้นมาปล่อยหนองนะครับ ไว้กินยามแลง ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยสี่ห้าตัว เอาไว้ถ้ากินยามแลงนะครับ มีเอี่ยนน้อยพร้อมตัวหนึ่ง โอเค ครับ ว่างๆ ก็นั่นนี่แหละครับ ออกมาทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ ออกมาเลาะเบิ่งข้าวนะครับ คราวเดียวนะครับ อีกบ่เหิง เดี๋ยวก็ปีใหม่แล้วนะครับ นี่ก็เดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ เบิดคราวเดียวนี่ก็เบิดเดือนนี้ก็ธันวานี่ก็ปีใหม่มาฮอดแล้วนะครับ ระยะเวลาบ่ได้หลายมื้อนะครับ ครับ ข้าวเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ จากคลิปก่อนๆ นะครับ ยังเขียวๆ อยู่นะครับ รอบนี้มาเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ น่าจะบ่เกินวันที่ 15 นะครับ น่าจะบ่เกินนี้นะครับ น่าจะได้เก็บเกี่ยว เดี๋ยวฮอดมื้อนั้นก็จั่งมาเบิ่งอีกนะครับ ว่าสิเอาแบบใดนะครับ นี่แหละครับ บ่ได้ไปไสครับ คันมื้อบ่ได้ไปไสก็มานี่แหละครับ มาจอบข้าว คันได้ไปทางนอกก็ไปแวะเบิ่งพี่น้องที่ประกอบอาชีพครับ หาอาชีพนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ วิถีชีวิตของบ้านเฮานะครับ ตามภาษา <coughs> ไทบ้านเฮานี่แหละครับ เลาะไปเรื่อยนะครับ ที่หาอยู่หากินนะครับ การประกอบอาชีพ วัฒนธรรมประเพณีนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ หาเบิ่งแบบนี้แหละนะครับ เอามาสู่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ครับ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ครับ จั่งใดก็ฝากติดตามคือเก่านะครับ ช่องของเฮานะครับ ชื่นชอบนะครับ หรือมักบ่มักก็ได้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ปรับปรุงแก้ไขแนวใดก็เป็นกำลังใจกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ครับ